Advanced Business Magazine presents The Companion, Inspiring Stories from Inspiring People.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความสำเร็จกับบุคคลสำคัญระดับโลกอย่าง Ma Huateng นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของอาณาจักรอย่าง Tencent นะครับ Ma Huateng หรือโพนี่หม่า ซึ่งเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรบอกเลยว่าควรน่าติดตามฟังกันนะครับ หากย้อนกลับไปในปี 1998 นะครับ โพนี่หม่าได้รวมตัวกับเพื่อนอีก 4 คนก่อตั้งบริษัทชื่อว่า Tencent โดยมีผลงานสร้างชื่ออย่างโปรแกรมแชทในคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกันเช่น QQ นะครับ ซึ่งมีผู้ใช้งานเป็นระดับต้นๆของจีนและได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงด้วยเงินมูลค่ากว่า 200 ล้านสหรัฐในปี 2004 นะครับ ต่อมาในปี 2008 นะครับ Tencent บุกตลาดเกมออนไลน์ด้วยการเริ่มต้นซื้อลิขสิทธิ์เกมจากต่างประเทศ จนปัจจุบันได้ขยายธุรกิจเกมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ด้วยการซื้อหุ้นจากบริษัทเกมต่างๆ รวมถึงผลิตเกมเป็นของตัวเองในนามของ Tencent Games ซึ่งได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยมีมูลค่าจากธุรกิจเกมมากกว่า 40% จากสัดส่วนรายได้ทั้งหมดนะครับ จากธุรกิจเกมออนไลน์ก็มาถึงยุคของการพัฒนาแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยโพนี่หม่ามองว่าในอนาคตสมาร์ทโฟนจะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้ ในปี 2010 จึงได้มีทีมงานพัฒนาแอปพลิเคชันแชทที่สามารถใช้งานบนสมาร์ทโฟนได้ จนออกมาในเป็นรูปแบบของ WeChat ที่เปิดตัวในปี 2011 อย่างไรก็ดีนะครับ Tencent มองเห็นโอกาสที่จีนผลักดันประเทศสู่สังคมไร้เงินสดหรือ Cashless Society จึงปล่อยฟีเจอร์ใหม่ในแอปพลิเคชันอย่าง WeChat Pay ในบริการธุรกรรมทางการเงินซึ่งตอบโจทย์คนทุกเพศทุกวัยเป็นอย่างดีครับ โดยมีการบริการอาทิเช่นการชำระค่าสินค้าและบริการ โอนเงิน สั่งอาหาร เรียกรถแท็กซี่ จองตั๋วเครื่องบินหรือบริการสุดล้ำอย่างการส่งอั่งเปาแบบดิจิทัลให้ครอบครัวในช่วงเทศกาลตรุษจีน จากการใช้งานที่ง่ายสะดวกครบในแอปพลิเคชันเดียวนี้ทำให้ปัจจุบัน WeChat มียอดผู้ใช้งานทะลุถึง 1,000 ล้านคนไปแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างชื่อให้กับ Tencent นั่นก็คือ JOOX แอปพลิเคชันสตรีมมิ่งเพลงชื่อดังนะครับที่เราก็ได้ใช้กันอยู่ โดยเปิดตัวครั้งแรกที่ฮ่องกงในปี 2014 จากความสะดวกในการเลือกฟังทั้งทางคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนทำให้ครองใจผู้ใช้งานไปทั่วโลกเลยทีเดียว รวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกัน และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการแตกลายธุรกิจสู่ Tencent Entertainment Music ซึ่งเน้นลงทุนในค่ายเพลงชั้นนำระดับโลกอย่างเช่น Universal Music Warner Music Sony Music รวมถึงแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งเพลงสัญชาติอเมริกาอย่าง Spotify ด้วยนะครับ ปัจจุบัน Tencent แบ่งกลุ่มธุรกิจออกเป็น 2 ส่วนหลักๆก็คือ อย่างที่ 1 คือธุรกิจสื่อสารเช่น เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน เกมออนไลน์ และในส่วนที่ 2 ก็คือธุรกิจร้านค้า QGen นะครับ ก็เป็นที่จำหน่ายสินค้าและของที่ระลึกภายใต้แบรนด์ QQ ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งในจีนและหลายประเทศทั่วโลก โดยความสำเร็จดังกล่าวทำให้โพนี่หมาซึ่งเป็น CEO ของบริษัท คว้าตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับ 18 ของโลกด้วยมูลค่าทรัพย์สินกว่า 62.5 พันล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ อย่างไรก็ดี ความน่าสนใจของ Tencent ที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนมาถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ 1. เข้าใจความต้องการของลูกค้าโดยหยิบพฤติกรรมหรือความต้องการของผู้ใช้งานจริง มาพัฒนาสินค้าและบริการให้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีการพิสูจน์จากฟีเจอร์ในแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ตอบโจทย์และใช้งานของผู้ใช้ 2. คิดและทำเลย เพราะคู่แข่งเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับ หากช้าเพียงก้าวเดียวอาจก็จะสายเกินไป และอย่างที่ 3 ก็คือลงทุนในบริษัทชั้นนำทั่วโลก เพื่อขยายโอกาสธุรกิจอย่างไม่หยุดนิ่งนะครับ โดยโอกาสลงทุนกับ Tencent นั้นสำหรับใครที่ต้องการเติบโตไปพร้อมกับ Tencent ขอแนะนำกองทุนอย่าง K-China จากบลจ.กสิกรไทยนะครับ ซึ่งมีการ ลงทุนผ่านกองทุนหลัก อย่างเช่น JP Morgan Fund นะครับ คือเป็น China Fund Class JPM China 1 USD นะครับ ที่เน้นลงทุนหุ้นจีนในทุกตลาดทั่วโลก ได้แก่หุ้นจีน A Share H Share และหุ้นจีนที่จดทะเบียนในอเมริกาควบคุมทั้งหุ้นเติบโตคุณภาพสูง และอยู่ในกลุ่มธุรกิจใหม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี Tencent รวมอยู่ด้วยครับ เชื่อแน่ว่าความสำเร็จของ Tencent จะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ตราบใดที่ความต้องการหรือความนิยมจากผู้บริโภคทั่วโลกเปลี่ยนแปลงได้อย่างทุกวัน เพราะด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารรวมถึงเจตนารมณ์ที่ต้องการสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่ทันสมัย ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ถือว่าเป็นกุญแจหลักดอกสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดันให้ธุรกิจขับเคลื่อนและเติบโต ไปได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ